สวัสดีค่ะ ไปกินนะคะ ขนมดอกโสนนะคะ ที่จริงเขาจะเรียกขนมดอกสโหนใช่ไหมบางคนก็เรียกขนมดอกโสนนะคะ เรียกอะไรก็เรียกเถอะนะคะ มันก็เป็นขนมที่เรากินได้ใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ไปกินนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เนี่ย มันเป็นเป็นหน้าดอกสโหนออกนะคะเขาถึงจะทำขาย ใส่น้ำตาลทรายเยอะๆหน่อยนะคะ มันจะได้ออกหวาน เดี๋ยวเรามาพูดเกี่ยวกับทหารดีกว่านะ ทหารนะคะ นี่นะคะไปกินกันได้เลย แต่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะก็มดเยอะมาก เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายแดง นี่นะคะ ถ้วยเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ มันต้องโรยด้วยน้ำตาล น้ำตาลเพิ่มมันมีน้ำตาลทรายขาวแต่นี่ถ้าที่บ้านไหนน้ำตาลแล้วก็ใส่ไปด้วย ให้ออกรสหวานนะคะ ให้ออกรสหวานหน่อย นี่จะตั้งแบบนี้เลย ถ้าเก็บให้ดีๆหน่อย ลื่นไปหมด มันลื่นเพราะนี่นะคะเดี๋ยวมากินนะคะ จัดทำให้เรียบร้อยนะคะเวลาเราตั้งนี่นะคะกลัวเขาจะลื่นใช่ไหม เราก็ลองตั้งแบบนี้สิจะลื่นไหม ลื่นก็ร่วงเลยนะคะ อ๋อมากินกันได้อีกนะคะ นี่ค่ะ คลุกไปคลุกไปนะคะ มันจะเป็นดอกเอ่อดอกโสนนะคะดอกสโหน แต่บางคนเขาเขียนไปว่าขนมดอกโสน นี่นะคะอร่อย จะเป็นหน้าเฉพาะหน้านะคะ ถึงเขาจะมี พูดถึงนะคะข่าวในบางครั้งก็ออกเวอร์นะ ข่าวเนี่ยค่ะ ยังไม่เอ่อ ยังไม่ตรวจสอบอะไร ว่าใครผิดใครถูกนะคะก็ไปบอกกับทหารนะคะ อะไรนะคะคิอะไรนะคะเขาเครียด ยิงกราด พูดไม่มันไม่ใช่เขายิงกราดนะคะ ทหารคนนี้นะคะ เขารบชายแดนมาทหารหนุ่ม เขารบชายแดน แล้วก็ ได้นะคะ ได้คือแล้วก็ไม่ไม่ตัวเองไม่ไม่ได้เสีย ตัวเองไม่ได้ตายนะคะได้ รบอย่างแต่ช่วงที่คน นักข่าวออกไปโอ้ ออกเวอร์ไปหน่อยนะคะ ตรวจสอบจริงว่าเอ่อ ว่าทหารเนี่ย เครียดจึงยิงกราดอะไรพวกนี้นะคะ อ่านแบบว่า ดูฟังข่าวนะไม่ถูกต้องที่ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ใช่ มันเป็นที่ว่า มีหนุ่มสองคนอะ กินเหล้า แล้วเปิดเพลงดัง ตรงนั้นมันเป็นชายแดนนะคะทหารเขาก็เดินตรวจตา ตรวจตาแล้วค่ะพื้นที่อ่ะ ถ้าแบบว่าถ้าเสียงปืนมันดังน่ะนะคะ มันก็จะ เสียงปืนมันจะไม่เห็นพวกโดรนเดินอะไรมันจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ ทีนี้ทหารเกณฑ์คนนี้นะคะทหารนะคะ เขาได้ยินปุ๊บนะเขาก็แบบเดินลาดตระเวนเนี่ย เขาก็ ไปบอกกับชายหนุ่มเนี่ย ไอ้ที่นั่งกินเหล้ากันเนี่ยนะคะ ไปบอกว่าอย่าเปิดเพลงเพราะว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะคะพวกกัมพูชาเนี่ยเดินเข้ามา พูดแค่นั้นน่ะนี่กินเหล้าเมานะคะคนที่พูดเนี่ยปากไม่ดีพวกนี้มันน่าจะตายไปเลยนะ เขาดูแลนะคะชายแดนนะคะ ให้ให้ดีถ้าได้ยินเสียงอะไรมามันดังใช่ไหมเสียงเพลงเนี่ยเปิดตรงชายแดนโอ้เปิดดังมากนะคะ ดังมากเลยนี่คือชาวบ้านเล่าให้ฟัง ทหารไม่ผิดแต่ไอ้หนุ่มสองคนเนี่ยมันผิด มันเขาไม่ให้เปิดเพลงมันเปิดเพลงเปิดเพลงแล้วกินเหล้า แล้วทีนี้อ่ะเขาเดินลาดตระเวนทหารเดินลาดตระเวนก็เลยมาบอกว่าเปิดอย่าเปิดเพลงเพราะว่าช่วงเวลาทหารทำสองทุ่มแล้วเลิกเดินลาดตระเวนแล้วว่าถ้าไม่เดินลาดตระเวนแล้วก็กัมพูชามันเข้ามาเนี่ยเราจะยินเสียงไหมเปิดเพลงก็ไม่ได้ยินเสียง อ่าไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม ก็ได้บอกไอ้ไอ้หนุ่มเนี่ยบอกว่าอย่าเปิดอย่าเปิดเพลงช่วงนี้อย่าเปิดเพลงเพราะว่าเสียงมันจะดังดังแล้วจะไม่รู้ว่ากัมพูชาทหารกัมพูชาเข้ามาได้ไงได้ยินเสียงอะไรนี้ไง นี่แหละครับแล้วทีนี้สองหนุ่มนี่ก็ด่าโอ้ด่าทหาร ด่าอย่างงู้อย่างนี้ด่าแบบว่าด่าเจ็บนี่เราไม่เอ่ยคำว่าด่าเจ็บนะ ยังทหารรบยังไม่ชนะกัมพูชา สองคนนี้นะคะเป็นลูกครึ่งนะคะกัมพูชากับไทยนะไอ้ไอ้หนุ่มสองคนแม่เป็นไทย พ่อเป็นเอ้ยแม่เป็นกัมพูชาพ่อเป็นไทย ปากดีนักคนเขาด่าบอก ไอหมาสองตัวเนี่ยนะคะปากเนี่ย เขาเขา ทหารเขาก็คนเราทหารเครียดจากการสู้รบจนว่าไทยเนี่ย ได้แผ่นดินคืนมาใช่ไหมนี่เขาก็อยู่ในรบนั้นและช่วงนี้เป็นช่วงเขา เขาไม่ได้สติเขาไม่ได้เสียอะไรนะความเครียดของทหารนะคะ เขาตรวจมาแล้วก็ไปเตือนคนไทยบอกว่าอย่าเปิดเพลงดังแล้วกินเหล้าไปด่าเขาไปไปไปเตือนไม่ได้ไปด่าเขาอีกด่าเจ็บๆแสบๆเนี่ย นะ เขาก็เครียดขึ้นมาเลย ทำไมไม่เขาคงจะคิดว่า ทำไมอยู่ประเทศไทยทำไมไม่ ไม่ดูแลประเทศไทย ไม่เชื่อฟังแล้วก็ไม่รักประเทศไทยคงจะโมโหว่าความเครียดขึ้นหน้าก็เลย ยิงไปเขาไม่ได้ยิงให้ตายนะเขายิงตรงขา เขาไม่ได้กราดยิงประชาชนนะกราดยิงไอ้สองคนเนี่ย และทหารเขาก็เดินไปเลยนะคะเดินไปเลยนะไปหาที่หลบมุมนะคะยิงตัวเองเลยเพราะว่า คือว่าทหารไม่อยากให้ใครมาลบหลู่ใช่ไหมว่า ไม่ชนะไอ้กัมพูชาอะไรพวกนี้แล้วก็มันด่าเยอะกันนั่นอีกนะคะเราก็ไม่เอามาพูดนะคะแล้วก็ข่าวก็ไปโอ้ อะไรนะ ไปลงเซเวอร์อะ ไปหาเขาอาจจะเป็นโรคเขาไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นนะคะหาว่าข้างอย่างนู้นอย่างนี้นะ ที่จริงการอ่านการทำข่าวนะสมควรที่จะไปนะคะ ดูให้ดีนะคะไปสืบเรื่องให้มันดีซะก่อนก่อนที่คุณจะมาพาดข่าวทหารก็ทำให้ทหารก็เสียหายไอ้คนที่ ทำไมมันยิงก็ยิงมันให้ตายไปเลยก็เราก็ติดคุกแค่นั้นนะปากไม่ดีเนี่ย คนเอ่อคุณว่าสองคนนี้นะคะไอ้สองคนลูกครึ่งอะไทยกัมพูชาเนี่ย ดูน้องหมานะคะเขาเห่าเขาเห่าอยู่นั่นแหละค่ะ ไม่รู้เห่าอะไร เป็นประจำเวลาพูดก็เห่า เวลาพ่อเขาออกไป น้องหมาเวลาพ่อเขาออกข้างนอกเขาใส่ชุดไปเวทแล้วขับมอเตอร์ไซค์เขาจะเห่าจะร้องเรียกแต่ว่าถ้าใส่ชุดทำงานออกไปเขาจะไม่เห่า อร่อย เรื่องนี้นะคะ เราสุเราสมควรสดุดีทหารกล้าคนนี้เพราะว่า เขาก็ทำเขาก็ยึดนะคะลบออกมา ให้ศัตรูพ่ายแพ้ไปนะคะ พอเขา ยึดออกมาเขาก็มีความดีความชอบของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วมาเจอคนไทยปากไม่ดีนะคะตัวเองอยู่อย่างสบายเขาก็ต้องเดินแค่คำพูดเขาเตือนว่าอย่าเปิดเพลงดัง เดี๋ยวไอ้พวกกัมพูชาน่ะไม่รู้ว่าทหารกัมพูชาจะเข้ามาตอนไหนหรือโดมที่นั่นมันจะไม่เห็น พ่อสองหนุ่มนี่เขาไม่ฟังหรอกด่าทหาร โหแบบนี้นะสมควรนะไปอยู่นู่นเลยนะคะกัมพูชา พ่อแม่เป็นกัมพูชาพ่อเป็นไทย สมควรเอาไปอยู่นะคะ ลองไปไปไปรบสักตั้งมันจะเป็นยังไง เขาตายแล้วสมควรสดุดีเขาเขาทำดีก่อนที่ เออเขาเขาก็รบอยู่นะคะ รบอยู่แล้วก็ชนะอ่าชนะได้เขตพื้นที่คืนมาเพราะว่าการรบของเขาด้วยนะคะทหารกล้านะคะ เราควรหรืออย่าง ข่าวก็ไม่สมควรไปลงบนเบอร์ไม่สืบเสาะอะไรให้ดีว่าหาไปเป็นโรคเขาไม่ได้เป็นโรคจิตถ้าเขาเป็นโรคจิตหรือไม่เขาเขาไม่เดินลาดตระเวนหรอกนะคะไปไปไป ไปฝากไอ้ไอ้คนด่าคนไทยเนี่ยไปด่าเขานะคะด่าเขาเขากับคนเราเราก็เหมือนกันนะคะ มาด่าเราทำมาเพื่อชาตินะเหนื่อยเดินลาดตระเวนมาเจอด่าไปเตือนก็ไม่ได้เนี่ยสมควรยิงให้ตาย ปากสองคนเนี่ย สมควรเสียดายในกะเสียดายทหารกล้า กินด้วยพูดด้วยนะคะ เนี่ยอร่อยมากเลยนะคะเนี่ยอร่อยมากนะคะกินขนมดอกสโหนนะคะอร่อยอร่อยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันละกันขอทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ